สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าแนวทางหวยฮานอยจ้าสูตรเม็ดเดียว วันที่ 18 วันพฤหัสเดือน 1 2567 มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า ผลของมือว่านจ้าฮานอยเม็ดเดียว วันที่ 17 แอดจอยให้เด่นตัวเดียวจ้าตัวเดียวแข่นแข่นไปเลยจ้าสำหรับเม็ดเดียวจะเด่นอยู่ที่ 2 เด่น 2 วิ่งรูดจ้าสำหรับผลเฉพาะกิจนี่พลาดไปเนาะจ้าผลออก 41819 สำหรับรอบพิเศษก็ถือว่าพลาดไปเนาะจ้าผลออก 25500 รอบปกติจะบน 553พลาดไป 2 ตัวล่างรอบปกติ 27จ้ามาตรงๆ 27เอาไดเฮจ้า27 มาตรงๆ แถมเป็นตัวเน้นอีกต่างหาก เด่น 2 วิ่งรูด 2 ของเฮามาจ้าสำหรับรอบ VIP พลาดไปจ้าผลคือ 713 07ซ้ายวิ่งซ้ายลูดซ้ายฮานอยเม็ดเดียวนะจ๊ะยินดีด้วยจ้ะยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามจ้าถือว่าได้เฮได้กิดได้โดดกันไปเนาะจ้าเข้า27รอบปกติเนาะจ้าล่างมาตรงๆฝากตามต่อจ้ากับฮานอยมัดฮานอยเม็ดเดียววันที่ 18มื้อนี้แนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อะไรรอรุ่นอีกที่หนึ่งจ้าเมื่อวานนี้สำหรับแนวทางของเฮาถือว่าปังๆกันไปเนาะจ้าก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามเนาะจ้าแนวทางหุ้นนี่เคอีเข้าเต็มๆบนล่างหุ้นห้างเซ้งเมื่อวานนี่ถือว่าเขาไป3คู่ รอบเช้าล่างรอบบ่ายบนล่าง3คู่เต็มๆแต่ว่าแนวทางห้างเซ้งนี่รู้สึกว่ามีผู้โชคดีหน่อยเนาะจ้าเพราะว่าส่วนใหญ่ก็รุ่นรัฐบาลไทยเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาก็ถือว่ายังบ่หลุดเนาะจ้ายังเขาวิ่งลูดอยู่เนาะจ้าโอ้โหลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่แอดจอยชอบ2อยู่นะแต่ว่า2มาแบบ มาบ่อยก็เลยเปลี่ยนเอา2โอ้โหน่าเสียดายถือว่ายังโอเคอยู่เนาะจ้าสำหรับรัฐบาลไทยก็ถือว่าแอดจอยลงให้2สูตรก็ถือว่าปังๆกันไปผู้ใดตามรัฐบาลไทยกับแอดจอยก็ยินดีด้วยเนาะจ้าฝากตามต่อจ้าฮานอยเม็ดเดียวมื้อนี้แนวทางของเฮาสิมาให้ตามสูตรหรือบ่รอรุ่นจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขถูกตัวกะมีเขามีหลุดจะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับเม็ดเดียวมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่6จ้า เด่น6อย่าตัวเดียวแข่นแข่นไปเลยจ้ะขอให้เจอเลขไรเดอร์มื้อนี้เด่น6วิ่งรูด6จับคู่6มี6 7 6 8 6 9 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4ตัวเด่นตัวเน้นจ้าแอดจอยขอเน้นอยู่ที่ 63 62 68 60สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวเด้อจ้ะ ข้อดีของฮานอยสูตรเม็ดเดียวนี่คือถ้าจับเลขไลอาจสิปังแต่ถ้าเกิดว่าจับเลขไลบ่ได้บ่โดนี่อาจสิเข้าได้แค่น้อยเดียวหรือว่าสองน้อยเนาะจ้ะหรือว่าถ้าบ่มาตามสูตรก็อาจสิพลาดไปเลยถ้าจับคู่บ่เข้าอาจเลขเด่นบ่เข้าถ้าจับคู่เลขเด่นบ่เข้านี่ถือว่าอาจสิพลาดไปเลยเนาะจ้ะนี่คือข้อดีและก็ข้อเสียของฮานอยสูตรเม็ดเดียวจ้ะมื้อนี้ก็ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอละกันจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยของเฮาสูตรเม็ดเดียวนะจ้ะเมื่อวานก็ถือว่าโอเคยังมา27ตรงๆเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังๆขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า